สวัสดีครับ พบกับทนายกรอีกแล้วนะครับ ในช่องเพจปรึกษาทนายฟรีจริงใจในการทำคดีในช่อง YouTube ของปรึกษาทนายฟรี ก็พอดีว่า ได้เมื่อวันเมื่อวันอังคารกับวันพุธที่ผ่านมานะครับ ได้ไปช่วยคดีของเพื่อนในคดีอาญา แล้วก็พอดีเพื่อนอ่ะไม่เคยทำคดีอาญามาก่อน เขาก็อยากจะทำอะเนาะก็เลยเหมือนกับให้เราไปเป็นที่ปรึกษา แต่ไปไปมาๆปุ๊บทนายกรก็เลยต้องเข้าไปช่วยด้วย ในในในบางจุดนะครับ ในเรื่องของการสืบพยานในคดีอาญา ก็ ก็มันพอเราได้ไปทำงานกับกับคนอื่นเนี่ย แล้ว ที่เขาไม่เก่งคดีอาญาเนี่ย มันก็เลยทำให้เราแบบนึกถึงตัวเองสมัยก่อนเลย ก็เลย เอามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันแล้วกันครับ ก็ในคดีเนี้ยมันเป็นคดีของเรื่องพรบคอมและเรื่องอนาจาร แล้วทีนี้ว่าความจริงเพื่อนคนนี้เขาเป็นทนาย มีประสบการณ์แหละ แต่ว่าเขาแค่ไม่เคยจับคดีอาญา แล้วก็ เขาเตรียมตัวคดีดีไหมเขาเตรียมตัวดีมากนะในสายตาทนายกรอ่ะแต่ว่าแค่ เอ่อ เนื่องจากขาดประสบการณ์ก็เลยขาดจังหวะ จังหวะที่จะถาม แล้วก็อาจจะไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของอัยการ ซึ่ง ต้องยอมรับนะครับว่าการขึ้นศาลเนี่ยมันเป็นการชิงไหวชิงพริบกัน ซึ่งในการทำคดีอาญาเนี่ยกับคดีแพ่งเนี่ยจะแตกต่างกันเยอะ แต่ทีนี้ว่าทนายกรพอเห็นเพื่อนทำแล้วก็ เอาตรงๆนะครับ พอเวลาที่สืบพยานเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนไหนสืบไปแล้วเนี่ย ทนายอีกคนหนึ่งอ่ะจะไม่สามารถที่จะถามเพิ่มได้เลยยกเว้นจะฝากคำถามให้ ซึ่งเพื่อนก็โดนศาลตำหนิค่อนข้างจะเยอะเลยแหละ แล้วก็คำถามที่เตรียมไปเนี่ยถามไม่ได้เลย แล้วก็เจออัยการเนี่ยก็เน้นแง่พอสมควรเหมือนกัน มันก็เลยทำให้เรามานั่งคิดถึงเลยว่าโหเพื่อนคนนี้เหมือน เหมือนเราสมัยก่อนเลย ก็เหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ตอนที่เราเป็นทนายคดีอาญาใหม่ๆอะเนาะมันยากยากจริง ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยแบบ อยากเอามาแชร์ประสบการณ์ก็เห็นแบบประมาณนี้ก็คือเวลาเลือกทนายครับ ก็ลอง คุยกับทนายเยอะๆเนาะว่าเอ่อทนายมีประสบการณ์ทำคดีอาญาประมาณไหนยังไงบ้าง เวลาถามคดีบนศาลเนี่ยเขาถามยังไงประมาณไหน แต่ส่วนมากเนี่ยความจริงถ้าเกิดว่าเจอทนายที่เขาทำคดีอาญาค่อนข้างจะชำนาญจริงๆเนี่ยเขาไม่รอเราถามหรอกเขาจะอธิบายให้ฟังเลยว่าเอ่อเวลาอยู่บนศาลเนี่ยเราต้องทำคดียังไงคดีประมาณไหน มันก็เลยที่จะ ทำให้เราเนี่ยสามารถที่ที่จะได้รู้ในระดับหนึ่งว่าทนายคดีอาญาเนี่ยเขาทำงานกันยังไงทำงานกันแบบไหน แล้วก็เออเราเรา ควรจะ ฝากชีวิตไว้ที่เขาไหมเพราะการทำคดีอาญาคือการฝากชีวิตไว้ที่ทนายว่าจะติดคุกหรือไม่ติดคุกด้วย เพราะฉะนั้นนะครับก็ประเมินทนายให้ดีเนาะอำนาจในการจ้างเป็นของเรานะครับ ก็ จะบอกไว้ก็คือทนายบางคนอ่ะขาดประสบการณ์เนี่ยมันก็เลยอาจจะลำบากนิดนึงคือทนายกรเป็นมาก่อน อันนี้ต้องพูดตามตรงว่าไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิด ก็เป็นมาก่อนเหมือนกัน แล้วก็ จำได้เลยว่าวันนั้นก็โดนเหมือนที่เพื่อนโดนทุกอย่างเลย ทีนี้ก็พอเราได้แบบในการถามกับ กับอะไรอย่างเงี้ยในการถามอัยการเนี้ยก็เพื่อนก็เห็นความแตกต่างแหละว่าเวลาเราถามกับเวลาเขาถามนี่มันคนละเรื่องกันเลย ซึ่งจริงๆแล้วว่าคือเพื่อนเขาก็มีความมั่นใจในการที่จะถามเองอะเนาะทนายกรก็เลยต้องต้องต้องปล่อยให้เขาถามแล้วก็มันเป็นคดีของเขาไม่ใช่คดีของเรา เรามาแค่ช่วย ทีนี้พอเขาได้ลองพอเขาได้ลองถามอ่ะเขาได้รู้ประสบการณ์เลยว่า อืมมันมันยากจริง ๆ แต่จริงๆก็จริง ๆ ทนายกรอยากถามเองทั้งหมดนั่นแหละ แต่ถ้า ถ้าเป็นลูกความเราอะเนาะ อันนี้ไม่ใช่ลูกความเรา เราแค่ไปไปดู support ข้อมูลไปเหมือนเป็นพี่เลี้ยงเฉยๆ ยังไงก็ตัดสินใจเลือกทนายกันให้ดีนะครับ คดีอาญาเป็นคดีที่ค่อนข้างจะซับซ้อนและค่อนข้างจะยาก ยังไงหวังว่าทุกคนจะโชคดีมีปัญหาอะไรนะครับ อยากปรึกษาเบื้องต้นกับทนายกรฟรีนะครับ ก็โทรมาที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมาก ยังไงก็ติดตามในช่องทางอื่นกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม